วันนี้เป็นวัน cleaning day ของเรานะจ๊ะ ปกติเขาจะจ้างแม่บ้าน ถ้าแม่บ้านมาแม่บ้านก็งงตอนนี้นี่คือสภาพบันไดนะคะ หรือว่าทำอย่างนี้แหละทำเป็น loft chandelier เนี่ยไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเลย อันนี้ใช่ไหม มีทำไมใช่ป่ะ เอองงเหมือนกัน ได้ไหมสรุป ระวังไอ้ตรงนั้นเป็นรอย จริงๆมันมีบริษัททำความสะอาดเนอะแต่เราเลือกที่ความภูมิใจไงเราเป็นความภูมิใจกันปวดไปหมดเล็บเล็บหลุดไปหมดเลย
สั่งโต๊ะมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้6,500
เมื่อกี้เลย
อันนี้6,000อันนี้สำหรับเวลาลูกค้าไง ก็เป็น feel แบบบาร์ลับเนาะ น่าเลิศนี่แหละออฟฟิศกู สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศใหม่ของเราแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นวัน cleaning day ของเรานะจ๊ะ เพราะว่าเป็นวันแรกเลยนะคะ ที่เราจะทำความสะอาด วันนี้ออฟฟิศเพิ่งจะเขาเรียกว่าไง
ครับกำลังทำความสะอาดวันแรก
ค่อนข้างที่จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าแบบโครงเคลิงก็เสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเอ็มพาไปดูแต่ละห้องแต่วันนี้เราจะต้อง clean ก่อน เราไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเลย ปกติเขาจะจ้างแม่บ้าน ถ้าแม่บ้านมาแม่บ้านก็งงตอนเนี้ยเดี๋ยวพาไปดู นี่คือสภาพบันไดนะคะ หรือว่าทำอย่างนี้แหละทำเป็น loft ไม่เทศ นี่นะจ๊ะ อันนี้คือห้องของเราเอง ห้องคุณนาย ห้องคุณนายก็ยังไม่มีอะไรนี่ วัดสวนแก้ว วัดสวนแก้ว แอร์นะจ๊ะ อันนี้จากข้างบนลงมาก็จะเป็น chandelier เนี่ยไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเลย อันนี้ใช่ไหม มีทำไมใช่ป่ะ เอองงเหมือนกันนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูไฟ ใช่ไหมโอ้โห ปลั๊กมี3เพราะว่าคุณเอ็มเขาชอบเน้นแบบเขาเรียกว่าไงโซมไม่อีก2อันเนี่ยไม่จะมีอะไรไม่รู้นะคะ แฟบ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 วัวมีแอร์ มีครบ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำความสะอาดกันก่อนนะคะเก่งมากลูกแม่ ก็ยัง
ได้ที่ไหนล่ะ ไม่ได้ ติดเนื้อ
ได้ไหมสรุป ระวังไอ้ตรงนั้นเป็นรอยอีตรงนั่งอะโซฟาตัวนี้เผื่อลูกค้าขึ้นมานั่งคุยนะคะ แล้วตอนนี้มีลูกค้ายัง แต่มีโซฟาแล้ว
รู้จักแมนทั้งนั้นเลยนะ
ได้ไหม
ตี เฮ้ยระวังน้ำหก
จริงๆมันมีบริษัททำความสะอาดเนอะแต่เราเลือกที่ความภูมิใจไงเราเป็นความภูมิใจกันปวดไปหมดเล็บเล็บหลุดไปหมดเลยไอ้เหี้ยดิ
เปิด
ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าใครเป็นคนถ่ายเราจะให้คนที่ไม่ค่อยทำอะไรอะถ่าย อ่ะ
มุสาเอง
พบเต็มแมสเมิร์ทุกอย่างเต็มหมดทุกอย่างจะไม่ทำที่เลยควาย
เขาเรียกมาตรวจงาน
งั้นเดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ
โอ้ยขนลุกเลยว่ะ
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท
ได้อยู่
เราก็มากับน้องตัดต่อนะจ๊ะมาหาซื้อโต๊ะอะไร
ตัวทำงาน
โต๊ะทำงานของใคร
ของมาดามเอง
มาดามเอาโต๊ะไว้ทำอะไรมึงกูต้องมีโต๊ะทำงานเพราะว่าเราเป็นแบบออฟฟิศแล้วมึงปวดหัวมากทำออฟฟิศอะอย่าเด้อทำเอาเดี๋ยวมันจะดียังบอกเหมือนเดิมว่ารับทุกอย่างนะจ๊ะใครแบบสนใจอยากให้ทำ MV ตัดต่อ
โฆษณา
ถ่ายรูปโฆษณาดาราหนังแสดง AV รับหมดอะไอโอลิฟงโอลิแฟนก็รับถ้าไม่มีตัวแสดงกูเป็นให้เอา จบจบมุสาพร้อมไหม
พอครับ
<laughs> เราเงียบกันทั้งออฟฟิศเลย โอเคนะจ๊ะ มึงลองนอนสิ มันก็นัดกันสิจะพลิกอะ
เออ
เรื่องของเรื่องคือซื้อเตียงมาผิด
มึงคนนึงหงายดิ
คิดว่าน้องตัวเล็ก
เอาไงนอนไปก่อนหรือว่าไงถ้าซื้อใหม่ก็เอาอันนี้ไป
เออ
ก็ปูนอันนี้นอนก่อนได้แต่เตียงก็ไม่ต้อง
อันนี้กี่ฟุต
3.5
อันไหนแพงกว่ากันอันไหนแพงกว่ากันเตียงเอาเตียงกับผู้เตียงเหรอเอ้ยกูว่าต่อเตียงเถอะบอสเดี๋ยวบอสกูต่อเดี๋ยวบอสกูล็อกให้
เตียง 3.5เนี่ย3.5
เห็นไหมอีเหี้ยนั่นน่ะในยังไง มึงมันบอกกู 3.5
ออกก็3.5ไง
อันนั้นน่าเตียงอ่ะ
ก็นั่นแหละ 3.5ก็3.5
แล้วเนี้ย เอาเท่ากันเหรอ
แต่มันนอนไม่ได้เหรอสองคนอ่ะ
ครูคิดว่ามันได้
จะปีนพี่
เอาไงกันดีทุกคนตัวนี้
เอางี้เอางี้
เกิดปัญหาแล้ว
อุตส่าห์นอนโซฟาแล้วก็มิวนอนเตียง
แยกกันก่อน
เออผัดกันอยู่วะเพื่อนกันอ่ะ
โอ้ตายบนหัวปะ
อันนี้สั่งโต๊ะมาเท่าไหร่นะ
ฮะ
สั่งโต๊ะมาเท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้ 6,500
เมื่อกี้เลย
อันนี้ 6,000 อันนี้สำหรับเวลาลูกค้าไง
ครับบอกไม่ทันสมัยแล้วไม่เอาละ
ไอ้เหี้ยไม่ค่อยยกเลยกระสอบข้าวไป300
แล้วคนนี้ยกเยอะอะ
ยกเยอะ เขาแก่ สวยสุดๆไปเลยไฟมันเยอะไปเนอะกูว่า นู่นก็มีไฟ
เฮ้ยเช็คงานครับเช็คงาน
นี่ก็โคมไฟ
ไม่เอาป่ะเช็คงานครับ
เอาไงดีวะ
ตั้งไว้วินเทจไม่ต้องติดหรอก
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า อันนี้ก็เป็น feel แบบบาร์ลับเนาะ
เดี๋ยวลองเปิดให้ดู
อ่ะเราเปิดค่ะ ดูดฟึ่มตายคู่
ไอ้ใส่รองเท้ายังอ่ะ
นานตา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  เลิศ นี่แหละออฟฟิศกู
ไม่เข้าวันที่19 หรอ
แวกเหนื่อยไหม
ไอ้ที่เขา19 มา
ไม่เหนื่อยครับผมไม่ได้จับอะไรเลย เหนื่อยปะ
โอ๊ย
ไม่เหนื่อยปะ เออเหนื่อยแล้วหน้าแดงเลยทำหนักนะเนี่ย
แวกกินน้ำไหม
ถามผมใช่ไหมไม่อยู่น้ำเลยว่ะ
เดี๋ยวพี่เอาน้ำให้ น้ำเหนื่อยไหมจ๊ะ
โอ้ย
ลุกขึ้นมายืนบ้างก็ได้ระวังเป็นติดเตียงไอ้เหี้ย นี่ค่ะเป็นไงใครเป็นคนติดผ้าม่านนะ
เฮ้ย
เอ๊ทุกอย่างเสร็จประมาณเกือบเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเราก็จบที่
แต่ผม
มันคือร้านเหล้าแหละกูว่าเอาจริงๆมันไม่ใช่แบบ นี่แหละออฟฟิศที่กูต้องการใครเป็นไงเป็นเลยกูเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยแขกมาก็นั่งตรงนี้แหละลูกค้าจบ นี่ก็เป็นการประชุมของเราวันแรกนะจ๊ะหลังจากที่เราดื่มด่ำกันไปแล้วนะคะนี่คืออีกวันหนึ่งวันนั้นไม่ได้ถ่ายจริงเพราะว่าเราหลับจริงๆบ่อยอยู่ไหนอะทำอะไรอะย้ายบ้านเหรอ
อ๋อเก็บกระเป๋าแต่ไปอยู่นี่แทน
โอเคนะคะ นั่นแหละจ้ะถ้าสมมติว่าใครนะคะสนใจที่จะแบบฝึกงานนะคะอยากจะเป็นพนักงานของเรานะคะก็เดี๋ยวว่ากันนะคะพูดไปก่อนให้ดีใจสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเพราะว่า ดื่มแล้วบ๊ายบาย